بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความปิติยินดี ความเมตตาบารมีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่งท่านครับ ในชีวิตของเราเนี่ยมีเรื่องราวที่มีปัญหามีอุปสรรค มีสิ่งที่เรานั้นจะต้องขอความช่วยเหลือ อยากมีอยากได้ในหลายสิ่งหลายอย่างทั้งเรื่องดุนยาแล้วก็เรื่องของอาคิเราะห์ แต่ปัญหามันก็คือว่าเราเป็นมนุษย์มีข้อจำกัด อันมากมายในชีวิตของเรา แต่ที่เรานั้นจะประสบความสำเร็จที่เรานั้นจะได้รับความดีงาม ครับมันเป็นความท้าทายมันเป็นบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เกิดขึ้นกับเรา แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นเจ้าของเราทรงมีซิฟะห์มีลักษณะ หลายลักษณะที่เอื้อ ที่ support ให้กับเราท่านทั้งหลาย ให้ได้รับความดีให้ได้รับความสุขให้ได้รับความสำเร็จในวิถีชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม หนึ่งในนั้นคืออัลวะฮาบ อัลลอฮ์ทรงมีพระนามว่าอัลวะฮาบผู้ทรงให้อันมากมาย พระองค์ทรงมีพระนามว่าอัลมูญีบผู้ทรงตอบรับการขอดุอา พระองค์มีพระนามว่าอัลวาเซียผู้ทรงไพศาลผู้ทรงพร้อมที่จะมอบพร้อมที่จะให้ พระองค์ทรงมีพระนามว่าอัลกอดิรผู้ทรงมีเดชานุภาพ นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีอยู่ พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะให้กับเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็พระองค์บอกกับเราไว้ อุดอูนีอัสตะยิบละกุม ขอกับเราสิแล้วเราจะให้เราจะตอบรับคำขอ ขอกับเราสิเราจะตอบรับ นั่นคือเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ประเด็นก็คือหลายครั้งที่เราขอแล้วเรายังไม่ได้หลายครั้งที่เราอยากจะมี เราอยากจะสำเร็จแล้วเรายังไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการเลย และในสิ่งนี้ดูเหมือนว่ามันจะย้อนแย้งกันหรือไม่ ไม่พี่น้องครับ สำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับพระองค์แล้วนั้น 100% เมื่อพระองค์ทรงสัญญา ก็คือ 100% อุดอูนีอัสตะยิบละกุมขอกับเราสิแล้วเราจะตอบรับ วะอิซาสะอะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบ อุญีบุดะอวะตัดดะอา อุญีบุดะอวะตุดดาอิอิซาดะอัน เราจะตอบรับคำขอของผู้ที่ขอ นั่นคือเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตอนนี้ อัลลอฮฺตอบรับแน่นอนแต่ว่าให้เมื่อไหร่ให้อย่างไร เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันอีกประเด็นหนึ่งมันอีกประเด็นหนึ่งบางครั้งอัลลอฮฺอาจจะให้ในสิ่งที่ดีมาก มากกว่าสิ่งที่เราขอบางครั้งอัลลอฮฺอาจจะประวิงเวลาไว้ในเวลาที่เหมาะที่ควรกับเราที่มันเหมาะกับเราที่มันคู่ควรกับเรา ไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องมีความเข้าใจนะครับ นั่นหน้าที่เราคือเราต้องพยายามอดทนในการขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอย่าได้ท้อแท้ อย่าได้สิ้นหวังไปน้องครับ อย่าได้สิ้นหวังในเราะห์มะห์ในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลาตักนะตูมิเราะห์มะติลลาห์ท่านอย่าได้ขัดอย่าได้ท้อแท้อย่าได้สิ้นหวัง ในเราะห์มะห์ในความเมตตาของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์นั้นจะให้ความเมตตากับเราที่จะให้สิ่งดีๆกับเรา อันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญสำหรับวิถีชีวิตของมุสลิมผู้ศรัทธา เราท่านๆไปน้องครับ ผมอยากจะนำอายะห์กุรอานอายะห์หนึ่งนะครับที่กล่าวถึงประวัติ ของคนคนหนึ่งพี่น้องครับ ที่อยากจะได้บุตร อายุ80ปีแล้ว80กว่าปีแล้วก็ยังไม่มีบุตร คุณสมบัติของคนที่จะมีลูกองค์ประกอบของคนที่จะมีลูกนะครับไม่มีเลยนะครับผมงอก กระดูก นะกระดูกก็อ่อนแอ ภรรยาก็เป็นหมัน แต่สิ่งที่บุคคลคนนี้คือนบีท่านนี้มีอยู่นั่นคืออะไรและเป็นเหตุเป็นปัจจัยสำคัญและเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนไปนะครับว่า อัลลอฮ์พร้อมที่จะ support เราพร้อมที่จะให้กับเรา แต่สิ่งที่เราจะต้องมีอยู่คือมีเหมือนกับสิ่งที่นบีท่านนี้มีคือนบีซักริยา ท่านได้ กล่าวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเล่าเรื่องราวของนบีซักริยาว่าขอละนบีซักริยานั้นได้ขอดุอาว่าร็อบบี อินนีวะฮะนัลอัซมุมินนี โอ้ยาอัลลอฮ์แท้จริงกระดูกของฉันนั้นอ่อนแอแล้ว วัชตะอะลัรเราะซุชัยบาผมก็งอกแล้ว เป็นคำเปรียบครับว่าในตอนนี้นั้นนะครับความสามารถความพร้อมที่จะมีบุตรเนี่ยเท่ากับศูนย์ ครับความสามารถที่จะมีบุตรความสามารถที่อยากจะมีอยากจะได้ในสิ่งที่ต้องการนั้นเท่ากับศูนย์ แต่สิ่งที่ทำให้ท่านนบีซักริยายังคง <coughs> มีความหวังมีพลัง ไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวังนั่นคืออะไรฮะ วะลัมอะกุนบิดุอาอีร็อบบีชะกียา แต่ในอดีตที่ผ่านมา ในการวิงวอนขอกับอัลลอฮ์ขอกับพระองค์อัลลอฮ์นั้นฉันไม่เคยผิดหวัง ฉันไม่เคยผิดหวังในการขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อขอดุอาแล้วนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพร้อมที่จะให้อย่างแน่นอน อันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเลยพี่น้องครับ คำ ของท่านนบีซักริยาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงเล่าให้เราฟังเป็นอุทาหรณ์เป็นกรณีศึกษาสำคัญมาก ของการที่อยู่แบบมีความหวังมีพลังมีแรงบันดาลใจ วะลัมอะกุนบิดุอา วะลัมอะกุนบิดุอาอีร็อบบีชะกียา ฉันไม่เคยผิดหวัง ไม่เคยสิ้นไม่เคยผิดหวัง ในการขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือทุกครั้งที่ผ่านมา เมื่อได้ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พระองค์ทรงตอบรับอย่างแน่นอน และครั้งนี้ก็เช่นกัน และครั้งนี้ก็เช่นกัน ข้าพระองค์ก็วิงวอนขอ ว่าข้าพระองค์นั้นไม่มีความสามารถไร้ซึ่งความสามารถ พี่น้องครับ ข้อนี้เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่มีความสำคัญนะครับเรานั้นไม่มีความสามารถที่จะให้เกิดสิ่งใดก็ตามถึงแม้ว่าเราอาจจะมีความพร้อมก็ตาม เราอาจจะมีทักษะความสามารถมีความคิดมีกำลังมีคนมาช่วย แต่ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้พี่น้องครับได้ไหมครับไม่ได้นั่นขอให้สิ่งนี้อยู่กับเราลึกๆของเรานะให้อยู่ในสิ่งนี้อยู่ในจิตใจของเรา ว่าความสามารถที่แท้จริงผู้ที่ให้กับเราที่แท้จริงนั่นคืออัลลอฮ์ที่แท้จริงเท่านั้นเท่านั้นลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ไม่มีพลังไม่มีอำนาจใดๆที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆนอกจากต้องอาศัยอัลลอฮ์ ความหมายคือถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้ ไม่ได้อัลลอฮุมะลามานิอะลิมาอะฏอยตะโออัลลอฮ์ หากพระองค์ไม่ให้แล้วนั้น ถ้าพระองค์ทรงให้แล้วนั้นก็ไม่มีใครมาห้าม วะลามุอติยะลิมามะนะตะ ถ้าพระองค์ทรงห้ามก็ไม่มีใครมาให้ นั้นสิ่งที่อยู่ในจิตสำนึกเราอยู่ในแก่นของอีมานการศรัทธาของเราเนี่ยพี่น้อง มันต้องมีสิ่งนี้พี่น้องครับ ว่าอยู่ที่อัลลอฮ์จริงๆอยู่ที่อัลลอฮ์เรื่องจริงอยู่ที่อัลลอฮ์ ถ้าอัลลอฮ์จะให้แล้วนั้น ศูนย์ก็ยังมีความสามารถยังเป็นไปได้เลย แม้อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีปัจจัยมาเอื้อ นะครับอัลลอฮ์ยังให้ได้เลย เหมือนนบีซักริยา เหมือนนบีซักริยา เมื่อนบีซักริยาขอดุอาบทนี้ ยายะฮยา นุบัชชิรุกะ บิกุลามมินิสมุฮู ยะฮยา ยะฮยาเอ๋ยเราจะบอกแจ้งข่าวดีกับเจ้า ถึง เจ้าจะได้ลูกคนหนึ่ง ซึ่งมีนามว่าซักริยา นั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับ นั้นพี่น้องครับ เราท่านทั้งหลายอยู่ในรอมฎอน นะครับมีปัจจัยรอมฎอน ที่เอื้อให้เรานั้นได้ รับ มีพลังในการขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอให้เราได้ มีความอดทนที่จะขอดุอา อดทน ไม่โดยที่ไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวัง และความสำเร็จก็จะอยู่ใกล้เรา นั่นคือสิ่งที่เราควรที่จะขวนขวายพร้อมที่จะต้องเรียนรู้ นะครับและพร้อมที่จะรับเอาสิ่งนี้ไว้ในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้โอกาสกับเรา และในเมื่อเรานั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอยากจะมี ทั้งเรื่องดุนยาเรื่องทางโลก นะครับเรื่องของอาคิเราะห์เรื่องของโลกเรื่องทางโลกและเรื่องทางธรรม สิ่งที่ว่ายิ่งใหญ่สำหรับเราสิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ใช่ครับสำหรับเราเป็นไปไม่ได้ อาศัยน้ำพักน้ำแรงกำลังความสามารถของเรา มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับหลายอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าหากว่าเรื่องของอัลลอฮ์ครับ เรื่องของอัลลอฮ์นั้นมัน 100% ไปแล้วครับถ้าอัลลอฮ์จะให้ยังไงก็ได้ ขออย่างเดียวครับขอให้เรานั้นมีลักษณะ มีความเชื่อมีความมั่นเหมือนนบีซักริยา ครับวะลัมอะกุนบิดุอาอีร็อบบิกะชะกียา นะแม้จะมีข้อจำกัดต่างๆนานามากมาย แม้จะมีโอกาสนะครับที่จะเป็นไปได้เท่ากับศูนย์ แต่ในอดีตที่ผ่านมา พระองค์นั้นไม่เคยทำให้การดุอานั้นผิดหวัง ที่อัลลอฮ์ตอบรับดุอา แต่เรานั้นต้องมีลักษณะ ที่จะต้องคู่ควรกับการได้รับการขอดุอาคู่ควรกับการได้รับการตอบรับดุอาและหนึ่งในนั้นลักษณะนั้นคือ อดทน ต่อสภาพต่างๆที่เกิดขึ้น ครับอย่าได้ปริปากอย่าได้บ่น แล้วก็ได้ขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็อย่าได้ท้อแท้อย่าได้สิ้นหวัง ในเราะห์มะห์ในความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความสำเร็จสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราอยากจะได้อยากจะมี ทั้งเรื่องดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์นั้นพร้อมที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลาเหมือนที่นบีซักริยานั้นได้รับ อะกูลุกอลีฮาซา วะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์